สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนี่คือรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดนะครับเมื่อวานนี้ผมก็บอกแล้วว่าวันนี้จะเสนอ เฟื่องฟ้าพันธุ์พิเศษสำหรับคุณนี่นะครับต้นนี้นะครับพิเศษนะครับดอกมีทั้งสีม่วงสีขาวใบก็ด่างแล้วก็ต้นก็ใหญ่สูงด้วย อันนี้เกิดจากเฟื่องฟ้า 3,000 เชื่อไหมครับเฟื่องฟ้า 3,000 จริงๆนะครับมีตอเป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ สำหรับยอดนี่ก็เป็นพันธุ์พิเศษพันธุ์แฟนซีนะครับทำยังไงทราบไหมครับ ใช้วิธีการเสียบกิ่งครับถ้าคุณอยากรู้ทำยังไงนะครับแล้วก็อยากมีเฟื่องฟ้าพิเศษสำหรับคุณแล้วก็ติดตามดูรายการของเราได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะการเสียบยอดขั้นแรกนั้นนะคะก็คงจะต้องหาตอเฟื่องฟ้าที่มีรากติดอยู่บ้างนะคะซึ่งตอที่ได้มานี้จะต้องไม่ใช่ตอที่ตากแดดเอาไว้หลายวัน เมื่อได้ตอแล้วก็ให้นำมาใส่กระถางตามขนาดของต้นค่ะแล้วก็เก็บเอาไว้ในร่ม หรือถ้าวางเอาไว้กลางแดดนะคะควรจะหากระสอบมาคลุมลำต้นเอาไว้ด้วย แล้วก็ให้ความชื้นนะคะโดยการรดน้ำหนเดียวหลังจากนั้นก็ให้เว้นไปสัก2 อาทิตย์ประมาณ1 เดือนเฟื่องฟ้าก็จะแตกยอดเล็กๆใหม่ออกมาค่ะแต่ว่าถ้าเกิน2 เดือนแล้วยังไม่มียอดขึ้นมานะคะก็แสดงว่าเฟื่องฟ้านั้นตายแล้วค่ะ ต่อมาก็หายอดพันธุ์ที่เราจะเสียบโดยเอาตรงส่วนที่ไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไปนะคะ เป็นส่วนก่อนที่จะถึงยอด เรานำมาตัดให้เหลือประมาณ3 ตาใบอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็ริดใบออกจากนั้นนะคะก็นำมาผ่าเป็นปากฉลามโดยใช้มีดปาดทีเดียว แล้วก็ตัดยอดที่ออกใหม่นะคะของตอเดิมให้เหลือโคนประมาณ2 นิ้ว ใช้มีดผ่าลงตรงๆนำยอดพันธุ์ใหม่ที่ต้องการมาเสียบลงไป ทีนี้ก็ใช้เทปหรือจะเป็นเชือกฟางก็ได้ค่ะมาพันแผลที่เสียบเอาไว้ แล้วก็เอาถุงพลาสติกนี่นะคะครอบให้โป่งไม่รีบติดกับยอด แล้วเอาถุงกระดาษครอบอีกทีนะคะเพื่อกันไม่ให้แดดเผาค่ะ เมื่อผ่านไปประมาณ15 วันจะมียอดแตกตามใบ และให้แกะถุงกระดาษถุงพลาสติกและเชือกฟางที่รัดออก เมื่อเฟื่องฟ้าค่อยๆโตขึ้นเราจะต้องคอยตัดตกแต่งกิ่งให้สวยงามอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่เช่นนั้นกิ่งเฟื่องฟ้าก็จะยาวจนหมดความสวยงามทีเดียวค่ะ
เห็นไหมครับง่ายๆคุณเองก็ทำได้ผมเชื่อนะครับคุณต้องทำได้แน่ๆมันวิธีการไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับพบกับคุณอัชราจะมาเสนอวิธีการเปลี่ยนกระถางของเฟื่องฟ้าเมื่อมันโตขึ้นกระถางก็คับแคบใช่ไหมครับพรุ่งนี้คุณอัชราจะเสนอวิธีการเปลี่ยนกระถางของต้นเฟื่องฟ้าครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ